สวัสดีคนจนที่เล่นเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ ตอนนี้อีเวนต์ของเกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตมาใหม่ เป็นตัวละครใหม่เข้ามาเนาะ ก็ เป็นตัวละครเหมือนจะเป็นตัวละครย้อมสีอะดูจากรูปที่โฆษณาแล้ว โอเคมาดู skill ของตัวละครใหม่กันก่อนเลยนะ ว่าจะว้าวแค่ไหน อันดับมาใหม่ skill ของ แม่มดจิ้งจอกขาว อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสีขาวเนาะ มันจะมีแม่มดจิ้งจอกธรรมดาอยู่ด้วย skill แรกก็คือเวลาเริ่มต้น turn ของเรา รับค่าก่อสร้าง 45% คืน อันนี้มันจะเหมือนกับ skill ของซิดนะ มันจะทำให้เรามีเงินเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยแหละ มันเหมาะสำหรับเอาไว้แบบจ่ายเงินป้ายสีสำหรับสายวิกนะ แต่สายล้มก็ เอามาทำเป็นบัตรเชิญก็ได้นะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark หรือว่าได้รับ landmark โอกาส 50% สร้าง landmark เพิ่ม ก็คือโดนก๊อปปี้ 50% นั่นเอง ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดเลยนะ ใน skill ของ ไม่ใช่สิเยอะที่สุดน่าจะเป็นของเรน 50% ก็ถือว่าสูงกว่าเปอร์เซ็นต์ของจี้ละกัน จี้โดนก๊อปปี้มันแค่ 40% น้อยอ่ะ บางทีมันก็ไม่ออกเลยนะ อันนี้ 50% ก็น่าจะหวังผลได้อยู่ ต่อไป skill ที่ 2 ก็คือ บัตรเชิญปาร์ตี้ 50% บวกทีละ 5% เมื่อไม่แสดงผล อันนี้ก็เป็น skill ของบัตรเชิญปาร์ตี้ธรรมดาเนาะ แล้วก็ไม่มีตกเมืองแล้วได้เงิน ก็คือเราจะเอาเงินมาจาก skill เริ่ม turn นั่นเอง แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของเราเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 แล้วก็ย้ายไปพื้นที่ที่ต้องการ ถือว่ามัน combo กับ skill บัตรเชิญปาร์ตี้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบัตรเชิญปาร์ตี้ไม่ออกเนี่ย แล้วก็เลือกย้ายไปยังพื้นที่ของเราที่เป็น landmark ต่อ เพื่อลุ้นให้ skill บัตรเชิญปาร์ตี้มันออกอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าบัตรเชิญปาร์ตี้มันจะไม่ออกซ้ำ2พร้อมกันนะ ก็คือในการทอย1ครั้งอ่ะมันจะไม่ออกซ้ำกัน2ครั้ง เข้าใจไหม <laughs> โอเค เป็นการทำอีเวนต์แบบ อ๋อ ไม่ใช่แบบแพ็ค200ด้วย น่าจะเป็นการสุ่มแจ็คพอต ใช่ เป็นการสุ่มแจ็คพอตนะ ใช้เงาทั้งหมด 9 เงา ก็จะสามารถปิดแบบการันตีไปได้เลย ก็สุ่ม 50 ครั้ง ก็จะได้เงามา 1 เงา 9 5 45 ใช้ การันตีที่ 4,500 เพชร ถือว่าคุ้มไหมสำหรับ skill แบบนี้ ถ้าเกิดว่าจะเอาเล่นยาวๆจริงๆเลยนะ เอาตรงๆเลยนะ ไอ้พวก skill ที่มันแบบ skill ที่ การันตีด้วยเพชรอ่ะ เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดชอบโมเดลอย่างเงี้ยก็หาได้ มาดูวิธีการตามหาปกติเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราหาเราปิดแบบการันตีแน่นอน <laughs> เราจะไม่หานะ เพราะว่าไอ้บัตรเชิญปาร์ตี้เราก็มีแล้ว บอลทองอย่างเงี้ย โดนก๊อปปี้อย่างเงี้ย มันเป็น skill จี้หมดเลยอ่ะ มันเป็น skill จี้หมดเลยนะตัวละครเนี้ย นอกจากรับเงินคืนเท่านั้นแหละที่เริ่ม turn เหมือนกับ skill ของซิด โอเค หาตำราแม่มด แมวดำแล้วก็หมวกแม่มดอย่างละ3ชิ้นก็แลกเป็นแม่มดจิ้งจอกขาวได้เลย แล้วก็ใช้เงา9เงา การันตี 4,500 เพชรเหมือนกันเนาะ การันตีทั้งเมกาแจ็คพอตแล้วก็แจ็คพอตเลยนะ ไม่ว่าจะสุ่มแบบไหนก็จะมีโอกาสได้เงา อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็แมวดำกับสมุดเนี่ย ตำราสามารถแลกเป็นแพ็ค Victory กับล้มละลายได้ เนี่ยเรามีหมดแล้ว ไม่อยากขิง <laughs> โอเค Victory กับล้มละลาย ดีแค่2ตัวบนอะถามว่าเราจะได้ไหมก็ไม่ได้เนาะ งั้นอันที่หายากก็น่าจะเป็นเนี่ย หมวกนี่แหละ เพราะว่ามันไม่มีให้แลกอะไรเลย น่าจะหายากสุดละ กิจกรรมการเล่นมีกิจกรรมการใช้เพชรด้วยนะ ก็คือถ้าเราใช้ 1,000 เพชร เราก็จะมีโอกาสได้รับอัญมณีตามนี้ ไอ้ข้างบนอ่ะมันดีนะ ไอ้บวก8บวก3ทุกสถานะ หรือว่าบวก6เนี่ย แต่ว่าข้างล่างเนี่ยนะสิ แล้วถามว่าเราจะสุ่มได้แบบไหน ก็ไม่น่าถาม <laughs> ไม่น่าถามเลย สุ่มได้แบบ โอ้ ประกายผลึก มีประกายผลึกมาด้วยนะ เป็นอีเวนต์แจกอัญมณีใช่ปะ ใช่ ใช่จริงๆ แล้วก็ Tourism Life Triple ก็ได้วัตถุดิบมาเหมือนเดิมเนาะ ที่เราอยากรู้ตอนนี้ก็คือ buff ของมันคืออะไรนี่แหละ buff มันจะว้าวไหม เพราะว่าปกติอะ GM จะให้ buff มาแบบเป็น buff จี้ใหม่ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเรานะ โอเค buff ก็จะเป็นเห็นไหม เป็นจี้ใหม่จริงๆด้วยที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟอีกแล้ว เมื่อทอยเต๋าโอกาส 70% เลือกหน้าหลังแล้วทอยเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนกับ skill ของตัวละครตัวหนึ่งอะที่เคยมาแล้วมันให้เลือกด้านหน้าด้านหลังอะจำไม่ได้ละ ถ้าเราผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะผลักไปยังพื้นที่ของเราเลย อันนี้ถ้าเกิดว่า skill เลือกทอยออกมันก็จะผลักไป 100% เลยนะ ถือว่าเป็น buff ที่แบบค่อนข้างโหดเลยแหละ แต่ที่เราแบบรู้สึกแบบ กังขานิดนึงก็คือ มันจะลดเปอร์เซ็นต์ทำไมอ่ะ เปอร์เซ็นต์ของบัตรเชิญปาร์ตี้อ่ะ ไม่น่าลดมาเหลือ 50% เลยนะ skill ของจี้เราก็ว่าแบบ nerf nerf แล้วนะ แต่ว่า skill ตัวละครอะเราว่า nerf หนักกว่าอีก เพราะว่าบัตรเชิญปาร์ตี้ของไอตัว แม่มดจิ้งจอกที่เป็นแม่มดจิ้งจอกธรรมดาเวอร์ชั่นแรกเลยอะนะ มัน 70%เลยนะทุกคน ไอตัวแม่มดจิ้งจอกธรรมดา ตอนนั้นอะเขาให้มา 70%เลยนะ ถือว่าโกงมากเลย เป็นสายล้มที่ดีอะค่อนข้างดีเลยเนี่ย เพิ่มเนี่ย เห็นไหม skill การเชิญมัน 70%อะแล้วก็มีขังฟองสบู่ด้วย ถามว่าตัวไหนดีกว่า เราคิดว่าการเชิญบ่อยๆอะมันถือว่า ก็ยังค่อนข้างล้มได้ดีอะ และไอ้พวกที่เป็น skill ใหม่ของแม่มดจิ้งจอกขาวอะเราก็ใส่จี้เพิ่มก็ได้เนาะ ก็คือเอาแม่มดจิ้งจอกธรรมดาเนี่ยมาใส่จี้เพิ่มก็ได้ แถม skill บัตรเชิญมันยังเยอะกว่าด้วยGM ทำไมถึงลดเปอร์เซ็นต์ล่ะ ใช่ ทำไมถึงลด โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ แล้วก็เที่ยวรอบโลกก็เปิดแล้วนะ เที่ยวรอบโลกกลับมาเปิดแล้ว ก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวกันด้วยนะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ เราสำหรับเราเราคงไม่หาหรอกนะ เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็น skill จี้ไง มันเป็น skill จี้ นอกจากมีบัตรเชิญแล้วเนี่ย ที่เป็น skill จี้ก็จะมีแบบโดนก๊อปปี้อย่างเงี้ย โดนก๊อปปี้ไม่พอนะ ก็มีบอลทองอีก มันเป็น skill จี้ล้วนๆเลยอะ แล้วถามว่าการันตี 4,500 เพชรมันคุ้มไหมหรอ สำหรับใครที่แบบจะต้องการเอา skill บัตรเชิญปาร์ตี้ไปเล่นจริงๆอะถือว่ามัน ก็ได้นะ แต่ว่าไอ้ 4,500 เพชรเราก็สามารถเอาไปหาจี้โหดที่ดีกว่านี้ได้ไง แต่สำหรับใครที่ชอบโมเดลอ่ะ อันนี้ยอมรับว่าแบบย้อมสีมาสวยจริงๆนะ ก็ หาโมเดลกัน เอามาไว้สะสมก็ดีนะ เพราะว่าสีมันสวยอะ สวยกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย สีม่วงอะเราชอบนะ เปล่งประกาย แล้วก็ดูแบบมีอะไรดี แล้วก็แมวดำอะ ก็น่ารักด้วย โอเค น่าจะประมาณนี้ ถ้าใครทำอีเวนต์ก็ขอให้ปิดน้อยๆแล้วกันนะทุกคน เราจะเก็บเพชรไว้หาจี้โหดต่อไป ถึงแม้ว่า GM จะพยายามกักรองเท้านินจากับหมวกหุ่นไล่กาแค่ไหน รออีกปีหนึ่งแล้วกัน โอเค บ๊ายบายทุกคน โชคดี